พม.อัปเดตแล้วกำหนดวันจ่ายเงิน 3 กลุ่มเปราะบาง รวมถึงวิธีการลงทะเบียนหากใครที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำกำหนดวันโอนเงิน 3 กลุ่มเปราะบาง โดยเฉพาะในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่าจะได้รับเงินกันเท่าไหร่แล้วก็ได้รับวันไหน ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ก็ได้มีการออกมาแจ้งกำหนดการวันโอนเงินเข้าสำหรับปีพ.ศ. 2568 ไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด หรือว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวมถึงเบี้ยความพิการประจำปีงบประมาณ 2568 นั่นก็คือสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เงินก็จะโอนเข้าบัญชีให้ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะคะ ตอนนี้ยังคงได้รับเงินอยู่เท่าเดิมคือ 600 บาท ซึ่งเขายึดหลักเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเงินจะโอนเข้าให้ทุกวันที่ 10 ของเดือน หากตรงกับเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดราชการก็จะจ่ายเงินล่วงหน้าให้ก่อน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินช่วยเหลืออุดหนุนเด็กนะคะ ก็สามารถขอรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ เด็กจะต้องมีสัญชาติไทย พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถยื่นคำร้องในพื้นที่เด็กแรกเกิด แล้วก็ผู้ปกครองต้องอาศัยอยู่จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นตามทะเบียนบ้านก็ได้ ถ้าหากว่าอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนภูมิภาค ลงทะเบียนได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือว่าเทศบาลนะคะ เราสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กได้ด้วย แต่ทั้งนี้ผู้ปกครองจะต้องพิสูจน์แล้วก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองก่อน เมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วก็จะได้รับเงินนะคะ มีผลตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเลย ส่วนในเรื่องของเบี้ยสูงอายุนะคะ ตรงนี้ในเดือนกุมภาพันธ์ได้รับในวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์เช่นเดียวกัน และก็ยังคงได้รับเหมือนเดิมทุกประการ 600 ถึง 1,000 บาทตามขั้นบันได ก็คืออายุ 60 ถึง 69 ปีรับ 600 70 ถึง 79 ปีรับ 700 80 ถึง 89 ปีรับ 800 และ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนถามเข้ามาว่า จะได้รับแบบ 1,000 ถ้วนหน้าเมื่อไหร่ เพราะว่ามีการแจ้งออกมาแล้วนะคะ ว่าทางรัฐบาลอนุมัติเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องรอปีงบประมาณต่อไปก็คาดว่าน่าจะเริ่มจ่ายแบบ 1,000 บาทถ้วนหน้าในเดือนตุลาคม 2568 นั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยังคงรับเหมือนเดิม 600 ถึง 1,000 บาทนะคะสำหรับเบี้ยผู้พิการก็จะได้รับในวันที่ 10 กุมภาพันธ์เช่นเดิม ถ้าเกิดว่าใครที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ก็จะได้รับ 800 แล้วก็ได้รับเพิ่มอีก 200 รวมเป็นเดือนละ 1,000 บาท ถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับ 800 บวกกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 รวมเป็น 1,000 บาทนะคะ แต่ถ้าหากว่าอายุ 18 ปีขึ้นไป แต่ไม่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้จะได้รับ 800 บาทต่อเดือนไม่ได้รับเพิ่ม 200 นะคะ แต่ถ้าหากว่าในเดือนตุลาคมถ้าเป็นไปตามที่รัฐบาลแจ้งไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับ 1,000 ถ้วนหน้าทุกคนเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องรอฟังข่าวสารจากทางภาครัฐอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ ส่วนกำหนดการโอนเงินนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีออกมาเรียบร้อยแล้วก็คือเดือนกุมภาพันธ์รับวันที่ 10 มีนาคมรับวันที่ 10 เช่นเดียวกันเมษายนก็รับวันที่ 10 พฤษภาคมจะรับในวันที่ 9 พฤษภาคมนะคะ มิถุนายนรับวันที่ 10 มิถุนากรกฎาคมก็จะเลื่อนขึ้นมารับวันที่ 9 กรกฎาคม สิงหาคมจะเลื่อนขึ้นมารับเป็นวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม ส่วนกันยายนก็จะรับในวันที่ 10 กันยายนเช่นเดิมค่ะ คลิปตรงนี้เนี่ยก็นำข่าวสารมาแจ้ง ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารว่าเงินจะโอนเข้าให้ในวันไหนให้ทุกคนได้รับทราบค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ